สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าอาจารย์ตั้มมาตามสัญญาเนาะค่ะอาจารย์ตั้มมาตามสัญญาเพิ่นว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอ่อ มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าสองตัวอ่าสองตัวเทิงพี่น้อง เพิ่นบอกว่าหาเด่นอ่าหาเด่นสิบหน่วยมาตัดเอาเด้อว่าซั่นแคปหน้าจอเลยพี่น้องสองตัวบนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นในโลดเด้อจ้าพี่น้องจ้า มักแนวทางอาจารย์ท่านใดเนาะค่ะเนาะ จังจวดจาดนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องแนวทางของแอดก่อนเกมเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าขนมไทยเด้อว่าซั่นหกสี่เจ็ดหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่เจ็ด สามห้าแปด สามสองแปดสองเจ็ดสามวิ่งรูด อ่าสี่กับศูนย์ว่าซั่นพี่น้องสองตัวอยู่ที่สี่เจ็ด สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สามศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดและศูนย์สองแนวทางของแอดคอนเกมมาสั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ มักตัวใดกระจังจวดจาดเนาะพี่น้องเนาะ จังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของ อ่า อ่าหนุ่มเฮงอีสานใต้เนาะจ้ะอีสานใต้ว่าสั่นเด่นสี่กับเจ็ดงวดที่แล้วเด่นแปดและสองงวดนี้เด่นสี่และเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด กับสี่ เก้าเจ็ดพี่น้องคู่โตดบนว่าสั่นเด่นสี่กับเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้แปดศูนย์สองกับแปดเก้าสองบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออแสดงว่าเพิ่นเอาเจ็ดไว้หลักหน่วยหาหลักสิบมาใส่พี่น้อง สี่หกเจ็ด หรือเปล่าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเนาะค่ะเนาะ เอ่อ มาเบิ่งแนวทาง ของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะจ้ะเทพบรรลือสูตรขั้นเทพแนวทางเด่นล่างว่าซั่นค่ะพี่น้องอ่าเด่นล่างว่าซั่นเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าห้าเจ็ดแปดสองตัวแคปหน้าจอเทพบรรลือสูตรขั้นเทพว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ มักจังพิจารณานำเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับแนวทางของเทพบรรลือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดฟาดบึมได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างพี่น้องสองตัวล่างไทยแลนด์แลนสไลด์ว่าซั่นพี่น้องเด่นล่างกันบนเนาะจ้ะเน้นๆสี่เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดข้างล่างเนาะพี่น้องศูนย์เจ็ดเปลี่ยนตัวรองเด่นหนึ่งกับเจ็ดล่างว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอ่าหวยเพชรบูรณ์หน่วยบนเพิ่นมีอยู่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะค่ะสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเลยมาจับสองตัวเพิ่นเน้นหกแปดกับหกเก้าเนาะจ้ะ สองหกสี่สองหกห้าสองหกเจ็ดสองหกแปดและสองหกเก้ามักกะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าแอดฟังฟางเข้าฟางเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นบนเจ็ด เด่นล่างศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเน้นเจ็ดเจ็ดสองสามตัวเนาะจ้ะเน้นเจ็ดสองกับศูนย์หนึ่งสำหรับแนวทางแอดฟังฟางเข้าฟางเนาะพี่น้องเลขเด่นเพิ่นกับเขาดีได้พี่น้องแอดฟังฟางเข้าฟางเนาะค่ะ ผู้ใดมักกะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลข อ่ารัฐบาลไทยของอาจารย์ของแอดละพีพงษ์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้ เน้นหกศูนย์กับสองเอ่อหกสอง สองสามตัวอยู่ที่สองหกศูนย์สองหกสองเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าหลักร้อยอยู่ที่สองกับสามเน้นหกล่องเจ็ด มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าสองตัวอยู่ที่สองตัวสุดเต็มเพิ่นอยู่ที่หกหนึ่งหกสาม เจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดสองและเจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมักกะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะจวดจาดฟาดเบิ่มได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นยายเล่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ยายเล่ไหมามาเบิ่งค่ะพี่น้องคะยายเล่ว่าจังใดเนาะค่ะ อ่ามาเบิ่งแนวทางของยายเล่เนาะพี่น้องยายเล่บอกว่าอ่า สองหกหกเจ็ดสองสอง หกหกกับสองสองแนวทางยายเล่ไหมาเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสรุปสองตัวล่างอาจารย์คมมาสั่นเน้นๆสามชุดแปดสามห้าสามแปดห้ามากระจังจวดน้ำเพลินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งแนวทางสองตัวล่างแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่างวดนี้แอดนางฟ้าบอกว่าเด่นหกกับสองเนาะจ้ะห้าหกศูนย์สองเจ็ดสองเน้นหาสองกับหกสอง สำหรับแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าล่าง หวังผลลัพธ์ ตังมาสั่นพี่น้องเพิ่นว่า อ่าสูตรไม่ผิดรอรับจวดจ้าดเลยว่าสั่นพี่น้องเพิ่นให้มาศูนย์แปดตัวเดียวแนวทางของแอดนามผู้เนาะค่ะ มนุษย์ล่าฝันแอดนำผู้ล่ะพี่น้องมองง่ายๆเนาะค่ะเนาะอย่าไปไกลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เลขวิ่งนครปฐมเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งนครปฐมงวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งศูนย์มาได้บนล่างว่าซั่นเนาะพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะมักตัวใดกะจังจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เข้าดีเด้พี่น้อง เอ่องวดที่แล้วให้สามหนึ่งสองเนาะจ้ะ ออกแปดหนึ่งสองเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสาม สามสอง สามสี่ สามห้าสองเม็ดเดียวสามห้าว่าซั่นพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มากะจังจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มสามตัวบนของอ่าตีเล็กเนาะค่ะพี่น้องหลักร้อยบนตัวเดียวอยู่ที่เก้าว่าซั่นพี่น้องเอาแคปหน้าจอสามตัวบนได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอสามตัวบนได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขตารางเลขตารางแนวทางของหนุ่มสกล งวดที่แล้วเขาข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะหกสี่มาตะแปดข้างเทิงหลักร้อยงวดนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นให้มา เอ่อ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม โตใดสีมาว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะเลขบ่ชนกันเนาะพี่น้องเนาะ เลขไม่ชนกันสำหรับแนวทางเลขตารางหนุ่มสกลเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางเลขตารางหนุ่มสกลก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องสองตัวล่างตรงอ่าของเนื้อเมฆนี่อ่อนโดนๆเพิ่นจะมาเทื่อนึงเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าหนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด ห้าสามและสี่ห้าอันนี้คือแนวทางสองตัวล่างตรงเนาะค่ะ พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มามาเบิ่งสามตัวพี่น้องเอ้ยยายไพ่อันอ่านบ่ได้พี่น้องเอาแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเพิ่นมีหลายสูตรของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาแต่สุดเน้นเพิ่นพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเหนือเมฆนีออนเนาะค่ะเนาะ สามตัวบนตรง เป็นสูตรของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ เอามาเบิ่งแนวทางนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ ถ้าถ้ารัฐบาลบ่ออกสอาเก้าสามห้า สามห้าห้าห้าพายเรือมาหาข่อยโลดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ายายไพ่พามาปิดท้ายด้วยแนวทางหลักร้อยของปูชัยเนาะค่ะอ่าปูชัยบอกว่าหลักร้อยงวดนี้อยู่ที่หกว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักหรือว่ารอแนวทางหลักร้อยปูชัยกะแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเขามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า